สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปากสี่ขาตั้งแต่ต้นปี ทักษิณแนะหนทางการบริหารประเทศ ปารีณาโต้เดือด ฉลาดไม่ได้ครึ่งประยุทธ์ ไม่ต้องมาสอน นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ตอบคำถามสื่อมวลชนที่ประเทศไทย เมื่อถามต่อว่า ปัจจัยอะไรที่ทำให้ประเทศไทย หลุดจากหล่มไปสู่อนาคต มีข้อเสนอให้รัฐบาลว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เพื่อให้มีอนาคตที่ดีกว่านี้ นายทักษิณกล่าวว่า โครงสร้างการบริหารจัดการ จะต้องเป็นโครงสร้างที่เอื้ออำนวยให้เกิดคนที่มีคุณภาพ เข้ามาทำหน้าที่บริหาร ถ้าเป็นระบบการเมืองที่อ่อนแออย่างนี้ ก็จะมีโควต้า ในโควต้านั้นๆ ก็จะมีคนคุมโควต้าอยู่ จะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถจัดการอะไรได้ สังเกตได้จากสมัยที่พรรคไทยรักไทยได้รับชัยชนะมาก ทำให้เราเลือกคนได้เยอะขึ้น จึงทำให้เราได้คนที่สามารถบริหารจัดการได้มาช่วยทำงาน อันนี้อยู่ที่การเมืองไม่ได้อยู่ที่ตน เพราะตนไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่เป็นจังหวะที่รัฐธรรมนูญแข็งแรง เราต้องทำให้โครงสร้างทางกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ เอื้ออำนวยให้คนที่มีความรู้ความสามารถ เข้ามาช่วยบริหารจัดการประเทศ ต่อมาคือ ต้องสร้างบรรยากาศเศรษฐกิจให้เกิดการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจมากขึ้น มีกิจกรรมที่ทำให้คนสามารถทำมาหากินได้ แล้วค่อยพัฒนาคุณภาพทางเศรษฐกิจให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นต่อไป จากนั้นขั้นตอนต่อไปคือ การปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ให้ช่องว่างทางรายได้ลดลง โดยระยะยาวที่ต้องเริ่มต้นเลย คือเรื่องของระบบการศึกษา ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ต้องเร่งปรับปรุงโดยด่วน สุดท้ายคือ ต้องทำทุกเรื่อง ด้วยความรู้เท่าทันทุนนิยมโลก และต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีที่จะเข้ามาแย่งชิงผลประโยชน์ให้กับประเทศ นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ตอบโต้นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ได้ให้สัมภาษณ์แนะนำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในการแก้ปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ โดยระบุว่า แฮชแท็ก สติด้วยค่ะ แฮชแท็ก ปารีณาเรียกสติท่านทักษิณ แฮชแท็ก เมื่อนักโทษหนีคดีทำเป็นเก่ง หลังจากทักษิณยอมรับว่าติดโควิดและรักษาจนหาย ก็ออกมาโชว์กึ๋นวิธีแก้โควิดและเศรษฐกิจ โดยพูดว่าตอนนี้ทั่วโลกตกใจ อย่าไปตกใจมาก มันอยู่ที่ทัศนคติ คนส่วนใหญ่ก็จะตาย เฉพาะกลุ่มเปราะบางเพียงแค่ป้องกัน ทุกคนจะปลอดภัย พร้อมเปรียบเทียบดูไบ ที่เปิดประเทศมาโดยตลอด ทำให้เงินท่องเที่ยวเข้าประเทศ เศรษฐกิจดี พร้อมอธิบายเยอะ เรื่องการพัฒนาคนไทย การเมือง การศึกษา พร้อมเสียดสีเรื่อง จะมีคนเก่งคนดีมาบริหารประเทศ ต้องมีรัฐธรรมนูญที่แข็งแรงทั้งหมดนั้น เป็นแค่ความคิดเห็นของนักโทษหนีคดีคนหนึ่งเท่านั้น ข้อแรก เรื่องการป้องกันที่ทักษิณอ้างว่า อย่าไปตกใจ มันอยู่ที่ทัศนคตินั้น ถามว่าขนาดหมอแพทย์พยาบาล ที่มีการป้องกันสูงกว่าคนทั่วไป คือมีชุดเฉพาะสวมใส่ มีแว่น มีหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ต่างๆ ยังปรากฏพบว่า หมอแพทย์พยาบาลติดโควิดกันทั่วโลก พลเอกประยุทธ์ ในฐานะหัวหน้าทีมสบค ได้บริหารสั่งการ ติดตามสถานการณ์ด้วยตนเอง ได้ผลดี จนไทยกลายเป็นประเทศที่สามารถแก้ปัญหาการแพร่ระบาดโควิดได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ดังนั้นหยุดปั่นนะทักษิณ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ วงเล็บ ปัจจุบันโควิดกลายสายพันธุ์แล้ว ติดง่ายขึ้น และตรวจพบยาก ต่างกับโควิดในอดีต การเปรียบเทียบดูไบที่ไม่เคยปิดประเทศ และมีรายได้จากการท่องเที่ยว เศรษฐกิจดี เป็นการพูดไม่หมด เพราะลืมพูดว่า ทั่วโลกเศรษฐกิจพัง แต่ดูไบโชคดีมีน้ำมันเยอะ และเป็นการพูดแบบนักธุรกิจคิดแต่ผลกำไร อย่าลืมว่าวันนี้ทั่วโลกมีคนที่เสียชีวิตแล้ว ที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง ซึ่งนักธุรกิจที่เห็นแก่ตัวอย่างทักษิณจะไม่มีวันเข้าใจ และตราบใดที่คนเสียชีวิตไม่ใช่แม่ตนเอง ทักษิณจะไม่มีวันยกความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งในการบริหารประเทศ คิดจะเป็นผู้นำต้องจำใส่หัวว่า ทุกชีวิตของประชาชนสำคัญที่สุด ด้านเศรษฐกิจ พลเอกประยุทธ์ประคองเต็มที่ ทำเต็มที่ในการเยียวยา อัดฉีดเม็ดเงินลงตรงที่พี่น้องประชาชน ชิมช็อปใช้ คนละครึ่ง อัดฉีดจนประชาชน พ่อค้าแม่ค้า ออกปากชื่นชมกันทั่วแผ่นดิน มีเงินสะพัดในประเทศมหาศาล ทุกบาททุกสตางค์ลงไปในชุมชนต่างๆ ผู้นำต้องคิดให้เป็น ต้องผ่านไปให้ได้ทุกด้าน ต้องเก่ง ถ้าฉลาดไม่ได้ครึ่งพลเอกประยุทธ์ เลี้ยงหลานเถอะค่ะ อีกประเด็น คำแนะนำเยอะมาก เรื่องการพัฒนาคนไทย การศึกษา การเมือง จึงขอถามว่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัคร รัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ และรัฐบาลทักษิณ ที่เป็นชุดเดียวกันใช่ไหม หากใช่ บริหารมาตั้งนาน ทำไมไม่ทำ พอยิ่งเห็นมีการเสียดสีเรื่องคนดีคนเก่ง ที่จะมาบริหารประเทศ จะต้องมีรัฐธรรมนูญที่แข็งแรง เป็นการพูดเพื่อต้องการเสียดสี มันคนละประเด็น แต่ปารีณาเข้าใจทักษิณ เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับแก้โกง ส่งผลให้คดีทุจริต ไม่มีวันหมดอายุ อดกลับบ้าน เข้าใจค่ะ ส่วนใครดีใครเก่ง ประชาชนจะเลือกตั้งกันเอง ทุกวันนี้ประชาชนก็ยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์งานหนักมาก เพราะนอกจากจะต้องแก้ไขปัญหาโควิด และปัญหาพิษเศรษฐกิจโควิด ยังจะต้องมาแก้ไขปัญหาหนี้สิน ที่ยิ่งลักษณ์น้องสาวทักษิณโกงเงินไปจนรวยเป็นมหาเศรษฐี เขียนซะยาว แต่สรุปสั้นๆว่า ทักษิณติดโควิดคือข่าวดี ทักษิณรักษาหายคือข่าวร้าย และเชื้อโควิดส่งผลให้ทักษิณเพ้อ สติหน่อยนะคะท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ